นั่น นี่คืออาการให้ท่านะคะของแมวตัวเมีย วันแรกเขามานี่ขู่เขาเงาเงาตอนนี้ให้ท่าเลยนะจ๊ะ ไม่ได้นะลูกนะ เรายังเล็กกันอยู่ ผมวัยเก้าเดือนครับ ผมเป็นหนุ่มน้อย ฉันบิงชูแปดเดือนครึ่งค่ะ เป็นสาวน้อยเหมือนกัน ช่วงนี้แม่ต้องคอยจับแยกนะคะทุกคน เผลอไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้น เอ่อ เดี๋ยวบิงซูท้องนะ รออีกสักครบสิบเดือนก่อน ค่อยว่ากันไป ลาเต้เงี้ยวเงี้ยวมาเนี่ย และทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะ บ้านใครที่เลี้ยงแมวนะคะ อยากแนะนำให้ซื้อเนี่ยค่ะ เครื่องเครื่องกวาดแล้วก็ดูดฝุ่นในตัวนะคะ เหมาะมากเลย แต่ละวันเราแบบกวาดถูดิขนขนแมวได้เยอะมากๆเลยนะคะ อืม ช่วยช่วยในเรื่องแบบขนแมวทำให้บ้านเราสะอาด แล้วก็ไม่เหนื่อยบิงซู ใครเลี้ยงแมวแนะนำนะคะ ใช้ตัวนี้คือมันจะกวาดถูให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ขนแมวร่วงเยอะแน่นอนค่ะ แล้วยิ่งมีสองตัวตอนนี้นะ คือแบบเยอะ เยอะ เวลาเอาไปเททีนะคะทุกคน โอ้โหร่วงเยอะขนาดนี้เราใช้ไม้กวาดเรามองไม่เห็น แต่เราใช้เครื่องอันนี้คือมันได้เต็มแบบเกือบเต็มถังเลย ขนร่วงเยอะเหรอคะลูก นี่คือตัวเมีย ส่วนนี้ก็คือตัวผู้เอามาคิดว่าจะให้มาอยู่เป็นเพื่อนกันสุดสุดท้ายแล้ว เราไม่รู้เนาะ มันจะเป็นวัยแมวที่แบบเจริญพันธุ์อะไรเงี้ย เขาก็จะเกิดอาการฮีทแล้วก็ผสมพันธุ์กันได้ เราก็เลยต้องแยกเขาอยู่ ปล่อยเขาให้มาเล่นด้วยกันบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็คอยจับแยก เพราะว่าตัวส้มเนี่ยค่ะ แมวลาเต้เขาเก้าเดือนเขาก็ได้กลิ่นแมว เขาเรียกว่าติดสัตว์เนาะ ได้กลิ่นแมวเพศผู้หญิงตัวเมียอะไรเงี้ย ที่ที่ฮีทเขาก็จะได้กลิ่น อ่า ก็จะไปขึ้นไปคาบคอ อยากจะผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็คอยจับแยก เพราะว่าน่าจะยังไม่เหมาะกับการที่จะมีบิงซูท้องอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ลาเต้นั่นไปแล้ว อ่า เราต้องคอยจับแยกนะ เขาก็จะ เขาก็จะไม่ทำนะคะ ไม่เอาลูกไม่เอา กลางวันเราก็จับแยกกันคนละห้องค่ะทุกคน น่าสงสารนะ แต่ว่า ยังไม่ใช่เวลาลูกเนี่ย เขาก็จะกัด กัดคอแมวตัวเมียนะคะทุกคน เวลาตัวผู้เขาจะผสมพันธุ์อ่ะ อ่ะ อ่ะ บิงซูก็สู้ชีวิต กัดหลังคอเพื่อให้ตัวเมียนิ่งนะคะ แต่ถ้าเราเอามาเล่นด้วยกันนะคะ เย็นๆก็จะมีคนดูมีลูกสาวมีเอ่อมีคุณพ่อเขาลงช่วยกันเฝ้านะ ก็จะคอยแยกเนี่ยแต่เขาก็จะไม่ขู่กันแล้วค่ะทุกคนมาแรกๆบิงซูเขาก็จะขู่ฟอๆตอนนี้ไม่ขู่แล้วไปไหนหรอกเนี่ยวิ่งตามเขาเลยนะจ๊ะวิ่งตามผู้ไปเลยจ้าบิงซูนะทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปตามแยกแมวก่อนเดี๋ยวต้องแยกห้องกันนอนละบ๊ายบาย